่าวดีแชร์ได้ของดีเชียงใหม่ตำจิ้นแห้ง ข่าวดีแชร์ได้ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเมนูอาหารถิ่นที่กำลังจะเลือนหายหาได้ยากเป็นอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่ตำจิ้นแห้งเป็นเมนูพื้นเมืองของคนเหนือหากินได้ยากแต่เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายหน้าตาจะเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะวันนี้เขาจะมาแปลงเมนู ต่ำจิ้นแห้งเจ้าส่วนผสมของต่ำจิ้นแห้งก็จะมีจิ้นแห้งนะเจ้าเาอาจิ้นแห้งเอาไปปิ้งไฟให้มันหอมมันซุกเลเนอร์แล้วก็จะมีพริกนะเจ้าพริกที่จะนอกจากจะใจวันนี้ก็เป็นพริกเขียวเจ้าไผ่มากเพชรก็สามารถเอาพริกแดงผสมลงไปได้เจ้าแล้วก็จะมีหอมเตียมหอมเตียมเอาไปคั่วให้มันซุกเลยนะเจ้าพอจิ้นแห้งเขาซุกแล้วเขาก็เอาจิ้นแห้งของเขาไปต่ำให้มันแหลกเลยเจ้าเอจากนั้นเขาก็ใส่หอมเตียมลงไปแล้วก็ต่ำนะเจ้าแล้วก็ใส่แบบพริก ลงไปปรุงรสตัวเกลี่ยก็ผงนัวต่ออั้นเจ้าปรุงรสต่ำชอบได้เลยเนะน่าจากนั้นเขากดต่ำกุยางให้มันแลกเลยเจ้าเพียงเตาอ,อีเมนูต่ำจิ้นแห้งของเขากับพ่อมจัดเสิร์ฟเจ้าเขาก่อโรยหน้าตัวหอมป้อมเห็นหน้อยหนึ่งเพิ่มความหอมของมันเจ้าเมนูนี้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆบอกเลยล้ำขนาด